ขั้นตอนแรกในการประกอบนะครับ ให้นำนะครับตัวฐานล่างของตู้นะครับ วางราบกับพื้นอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มีรวงผึ้งนะครับ แล้วหน้าตัด สี่สิบห้า องศาตรงนี้คือด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหน้าของตู้แหลกเรานะครับ ให้นำเหล็กฉากแนวตั้งของโครงตู้นะครับ มาประกอบเข้าตัวฐานล่างอย่างนี้นะครับ ด้านหน้านะครับน็อตสองตัวนี้นะครับ ใช้น็อตหัวแบนนะครับ คู่น็อตตัวเมียนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ใช้เป็นน็อตหัวกลมนะครับอ่าเดี๋ยวเราเริ่มประกอบเลยนะครับผม ครับผมติดตั้งในลักษณะนี้ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ สำหรับขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะทำการนะครับ ประกอบฝาหลังของตู้แหลกนะครับ เข้ากับตัวฐานโครงล่างนะครับ ส่วนฝาหลังนะครับ จะใช้เป็นน็อตหัวกลมในการยึดนะครับนะ ใช้น็อตนะครับขันนะครับทั้งหมด นะครับ ทุกมุมนะครับให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการนะครับยึดเหล็กฉากนะครับ สังเกตดูนะครับในการติดตั้งนะครับ เราใช้รูตรงกลางนะครับ แล้วก็นะครับติดตั้งไปในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้อยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นให้ใช้น็อตหัวกลมนะครับ ขันยึดเข้าไปนะครับผม ครับ ยึดลักษณะนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งสี่มุมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการนะครับ ยึดน็อตสำหรับติดตั้งถาดนะครับ โดยใช้น็อตตัวนี้นะครับ สี่ตัวนะครับ สี่มุมนะครับ โดยที่ลูกค้าต้องวัดนะครับ ระดับที่ลูกค้าต้องการติดตั้งถาดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ติดตั้งน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการนะครับ ติดตั้งตัวถาดนะครับ เข้าในตัวตู้แหลกนะครับ โดยที่ว่าเราใช้น็อตตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ร้อยจากข้างในนะครับ ก็หลังจากนะครับที่เราติดตั้งถาดเข้ากับตัวตู้เรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้านะครับจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ให้อยู่เป็น center กึ่งกลางดีๆนะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับ ล็อกนะครับให้แน่นนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการประกอบฝาบนเข้ากับตัวตู้แหลกนะครับ สังเกตได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับนะครับรวงผึ้งนะครับตรงนี้นะครับคือด้านหน้าของตู้แหลกนะครับ ตัดสี่สิบห้าองศาตรงนี้นะครับ คือด้านหน้าของตู้นะครับ ให้เรานะครับทำการสวมเข้าไปกับโครงตู้แหลกเดิมที่เราติดตั้งไว้นะครับ ให้ทำการยึดน็อตทุกมุมด้วยน็อตหัวกลมนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ใช้เป็นน็อตนะครับ หัวแบนนะครับ คู่กับน็อตตัวเมียนะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการนะครับ ติดตั้งฝาบนตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องทำการนะครับยึดน็อตเหล็กฉากให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ สี่ตัวสี่ด้านนะครับ โดยใช้น็อตหัวกลมนะครับผม สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการติดตั้งนะครับ ฝาด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ การติดตั้งไม่ยากครับ เสียบเข้าไปในช่องด้านข้างของตู้แหลกนี่นะครับ ครับสองรูนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือเป็นการประกอบนะครับ ฝาหน้านะครับ ที่เป็นฝาบานพับสำหรับเปิดปิดนะครับ ด้านในนะฮะ จะมีในด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ ที่เราต้องเสียบเข้ากับรูนี้นะครับ สองรูด้านบนด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสปริงนะครับ เราสามารถกดได้นะครับ โดยกดจากด้านในนะครับ ครับ เมื่อตัวเดือยทั้งสองบนล่างลงล็อกนะครับ อันนี้สามารถจะปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีกุญแจครับล็อกตู้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการประกอบตู้นะครับ